ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับเนมนะคะ ก็อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าเนมอยู่ที่ไหน แน่นอน เนมอยู่ที่บึง บึงคลองโพนะ ก็วันนี้ก็จะมาลงเรือครั้งแรกของเนมเลยที่จะมาตีเหยื่อปลอม
อืม
บอกไว้เลยว่าความแม่นไม่มีอยู่แน่นอน
อ๋อดู
โน่นมากระต่ายค่ะ
ดูพี่ พี่ชายเราลงไปแล้ว
อ่าวันนี้พี่ชายเรามาเป็นไต่ให้เราวันหนึ่งก็ชื่ออ่าวันนี้เราจะตั้งฉายาให้เขาว่าไต่ออฟแปดหก Channel นะคะนี่ค่ะตามชื่อเรือเลย
อะไร ออฟชัยนาท
นี่ออฟแฟน Channel อืมตื่นเต้นแล้วรู้ไหมตื่นเต้นตรงว่ากูจะตีไม่ตรง
โอเคโอเคไปเตรียมของ
โอเค
ตอนนี้ก็ขั้นตอนการ
ไปไหนเลยวะนะ
เตรียม shock leader นู่นไปโผล่นู่นละ
โอ้ไวแทวอ่ะ
นี่ก็หอกไม่ใช่เลยนะหน้าใช่ไหม
อุ้ยคอกเยอะอยู่
ลูกเพื่อเห็นไหมบอกนกมันกิน
นู่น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 ขึ้นปูดนู่นเห็นไหมล่ะ
มันกัดเบามากเลยอะ
ปลาไม่
ช่อนบอก
ตัวไม่ใหญ่
มันกัดริมริมริมอะ
อืมนี่ลองตีเข้าไปข้างในนี้ลมมันนิ่งไง
ลมมันไม่เข้า
ใช่เนี่ยตีไปข้างใน
ลงเรื่องนี้
ตูม
ไม่เคยใช้เคยเคยตีของพวกทีไอ้เก่งไม่ใช้เลยแม่งตีไม่ไปไม่ตีไม่ไปว่ะ
มันตียากเหมือนกันนะเอียบเนี่ยไม่ค่อยมันไม่ค่อยพุ่ง
มันกัดซ่วมหายไปเลย
อ่ะ
ไม่ใส่ตัวสวิงป่ะยกได้ป่ะยกได้
น่าจะยกได้
อีไอจิ๋ว
เอ๊ะ
ได้แล้ว นี่แหละอีตอน
ว้ายหลุดเลย ทุกคน
อีตอนสั้นไม่
เออ
บอกแล้วเปิดกล้องมันก็
อีตอนอีตอนไม่ถ่ายปากกัน
ถ่ายไหมนะ
เออคิดไป
ถ่ายไม่ทันแล้วถ่ายทันตอนมาถึงเรือแล้ว
เออปลากัดไม่ได้เปิดกล้องไง นี่เหยื่อพี่ธารัน ไอเจ๋ง สีฟ้าเขาว่าหมานหมานจริงวะ <laughs> แต่หนูได้แอปบ็อกนะพี่
เหยื่อไอ้เจ๋งอะแต่ได้จิ๋ว
เออได้สิว ดูตัวสิ แม่เจ้ายุนใส ไปเอาแม่เจ้ามาไปเอาแม่เจ้ามาเลย ดู ห้าวเท่อะ นี่ทุกคน ดูตัวดิ
แม่อยู่ในในกำ
เห็นปากเลย ในซุ้มมาเหรอ
นี่ครับทุกคน
แค่บอกเสียงแชทพี่ไปเสียงงั้นนะ
เว้ย
ปลาทู ปลาทู
แม่ไม่เอาเอาลูกไว้ก่อนละกันทุกคน ดูดิ
ปลาทู
ว่าอย่างนี้ตายแน่เลย
ดุกดิกดุกดิกดุกดิกโอ้ยเกี่ยวเต็มเงี้ยงเลย
อืมเนี่ยเกี่ยวพุงมันอะ โอ้โหสองตัว
ปลาทู
เหยื่ออะไรครับเนี่ย ปลาปลาเหยื่อใหญ่กว่า
ย้ายแล้วย้ายแล้วย้าย ที่รอมันขึ้น สัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยครับเป็นไงครับ
อ๋อโทษไม่ได้แล้วครับไซส์ใหญ่ด้วย
โอ้
โอ้
บอกแล้วมันกัดของแน่มันกินสีส้ม
แล้วอันนี้คืออะไรพี่
ปากมันนะดินู่นไปขึ้นนู่นข้างไม้นู่น
ปากมัน
ปลาขีกเหรอ
ปากฉีก
หนูวัดแรงไว้เหรอ
มันก็ไม่แรงหรอก
แต่มันไม่ฝัง
โอ้
มันสั่งแล้วนะดูปากติดมานะให้ติ้งดูดิ
อืม แต่ นี่ดูในกล้องเนี่ยทุกคน
อะไรเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ตัวแต่ได้เหงือก
โอ้ อะไรครับวะเฮ้ยแต่มัน
โอ้ โทษโทษอะไรไม่ได้นะอย่างเงี้ย
ตึก
เฮ้ยมันวิ่งออกแล้วนะเมื่อกี้นะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แต่ปืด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 เลย
อย่างวะ
ไอ้เหี้ยติดไม่ได้วันนี้โต๊ะเก้า ติด ติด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 
ดำลึกไป โดน
เออเฮ้ยไม่ต้องแล้วพอแล้วพอแล้ว หลุดไปแล้ว
อยู่
มาดิวัดวัด พอแล้ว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 
เบรกมันออกวะ
อุ้ยเหมือนมันหลุดไปแล้วเลย
หลุดไปแล้ว
น่ะ
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
ป๋าตอนแรกวิ่งออกไหมเหรอ
ใช่วิ่งออกวืดวืดวืดเลยอะแล้วก็ไม่ไม่รู้เรื่องเลย อย่างวะ
ไหนมาดูดูเหยื่อดิ
โอ้ย
มีรอยไหมให้ออฟดูเยอะ
แล้วหมดสิทธิ์
บนบนก่อนก็ได้
ทำไมมันถึงลูกก็ วาดก็วาดไม่เข้า
<laughs>
โอ้มันกระชากออกวืดวืดวืดยืนเอ่ยพักอ่ะแต่ถามว่าวัดยังวัดแล้ว แต่ก็วัดไม่เข้าไง เอลยังบอกเลยว่าวัดแต่ไม่เข้า วัดทัน
ห้า
ปวดหัว
อืม อืม
ทุกคนตอนนี้เนมก็มูฟแล้วนะ ตอนนี้ก็เป็นตอนประมาณบ่ายๆ ก็เนมก็ได้มาแต้มเดียวแต่หลุดไปสองตัวคือแม่คอก ใหญ่ๆไม่ได้ได้แต่เล็กๆเออก็ฝึกวิชาก็ไม่ได้เอาจริงเอาจังไง
วันนี้มาฝึกวิชา วิทยายุทธยังไม่แก่กล้า
<laughs> โอเค
โอเคไปไปไป
เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย